เวลาภาพ on air ไปเนี่ยพี่ยืนคู่กับน้องทรายแล้วร้องร้องเพลงรักคู่กันอ่ะ ชอบกลเลยล่ะ
อ่ะร้องเพลงลูกคู่กันดีกว่า
เอาตกลงตกลงผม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 จะร้องกัน ขออภัยเธอชื่ออะไรบอกพี่
ไม่รู้จักมักจีดูซิถามชื่อทำไมอ่ะ
พี่อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไร
ไม่รู้จักมักจีดูซิถามชื่อทำไมอ่ะ
อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไร
ไม่รู้จักมักจีดูซิถามชื่อทำไมอ่ะ
พี่อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไร
ไม่รู้จักมักจีดูซิถามชื่อทำไมอ่ะ
ไปไป
ใจเย็นพี่
ไปไป ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ทำไมอ่ะ
จะไปเอารถมาทับมัน เคยทับคางคกหลายตัวแล้วทับอีกตัวจะเป็นไรไป
พี่วีระชัยตายปวดร้าวไปหมดแล้ว